นี่เจ็บตีนมาได้ก็กัดแขวใส่ตายโลด ย่างไปนำไห้ไปนำ ที่เมื่อก็จะอายโยมเนาะ เจ้าวัดก็ถวายค่ารถมาแล้ว ก็จะกลับเมื่อเราก็สิด่า ย่างไปนำก็ไห้ไปนำ เครียดให้หัวอาจารย์วะพากูย่างตายบ่เพิ่นว่า อาจารย์จะลั่นนี่กูก็สั่งแล้วล่ะเว้ยเพิ่นว่า ย่างจะได้ย่างคักย่างแน่บ่พากูผักพ่อเม็ดเพิ่นว่า กูสิตายพ่อแห้งแล้วเพิ่นว่า กูสั่งอาจารย์จะลั่นเด้เพิ่นว่า อันนี้ก็อาจจะมีนะ ก็ธรรมดาเนาะ แต่ถ้าเราสู้มันเนี่ยอดเอาทนเอา ถ้าเราอดได้ทนได้มันก็จะค่อยเข้มแข็งไปเลย นักรบนี่มันก็ต้องมีบาดแผลแม่นบ่ไปเดินธุดงค์กับตีนมาแตกมันบ่คือไปธุดงค์เด้อ แม่นบ่อาจารย์บ่ ผมสิหาเตะหินเตะใหม่ซะบ่ สิตีนแตกก็บ่แม่นจังซั่น มันจะได้รู้รสชาติมันบ่ เดี๋ยวไปนอนในป่าช้ามองใดก็ฟังไว้เป็นหลุมเป็นหลุมก็ลองเบิ่งก่อนนะมันคือบ่ มันมีระบบผีเพิ่นนะ ผมก็ยังคำๆอยู่ปีนึงผมเดินไปสกล ไปนอนป่าช้าอำนาจเจริญ หลวงพี่องค์หนึ่งยังว่าซื้อยังเริ่มซื้อแล้ว ที่แรกมันไปเห็นเพิ่นก็เฮ้ยเพิ่นคุยใหญ่ไป ผีตายโหงเพิ่นว่า ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันชนเสาไฟฟ้าตายสองคนฝังไว้คู่กัน พอเพิ่นไปเห็นเพิ่นโอดโอ้อาจารย์เพิ่นว่าตายบ่โดนได้นี่เพิ่นว่า เพิ่นยังเว้าอยู่ได้บ่นี่ผีผู้สาวเพิ่นว่า ผีผู้สาวเพิ่นว่าอายุ17 18ขี่มอเตอร์ไซค์ตายเพิ่นว่า ผีผู้สาวจะเอาแถวนี้ล่ะเพิ่นว่า เออเอารถวะ พอไปกลางกดกลางเต็นท์แล้วหมู่เขาก็ถอยออกไปเรื่อยถอยไปเรื่อยเขาว่าผีตายโหง ไปมาเหลือจะเพิ่นไว้บ่นี่ ผมก็ย่างไปเลาะเบิ่งไปไหนละมอม อาจารย์เพิ่นว่า อาจารย์บ่เอาแถวนี้บ่ครับเพิ่นว่า บ่เอาโลดคุณเอาเลยบ่ เออ ห่างหมู่ประมาณเกือบแล้ว30-40เพิ่นติ มันเด็บกลางโคดกลางเต็นท์แล้วสิเก็บก็จะอายหมู่เว้ย ปรากฏว่าคืนนั้นผมเกือบไม่ได้นอน มนผีหลอกเลย เราสวดมนต์บ่เศร้า3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วกัลนียเมตเมตังอยู่หั่นแล้วก็ไปลูปะเคหิเมเมตังเมตัง ออดเที่ยงคืนมันยังสัพเพสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเพิ่นว่าที่เป็นเพื่อนทุกข์เพิ่นว่าผมนอนอยู่กับเฮานี่แล้วกูนี่แล้วเป็นเพื่อนทุกข์ว่าคืนนี้ ผมนี่แหละเป็นเพื่อนทุกข์บ่ได้นอนว่าซั่นเนาะ ฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งมันยังสวดเนาะสวดว่าธรรมจักรบัดนี้ ป๊าดว่ะ ผีก็สิกล้ามาใกล้บ่เนาะผีก็สิหนวกหูพ่อผีแล้ววะ ม่วนว่าสิมาหลอกได้ผีก็สิหนวกหูพ่อผีบ่จัก สินอนพักผ่อนเนี่ยก็บ่ได้นอนละพระเดี๋ยวมาสวดมนต์หนวกหูสิว่าบ่จัก อันนี้ก็ทดสอบดูนะ โอ้มันตื่นเต้นดีเลย เวลาไปนอนป่าช้าเนี่ยแต่ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีแล้วแหละ ป่าช้าที่เขาจะมาฝังแต่ว่าไปภาคเหนือนี่